สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน Yaa Oagui Styles มาทักทายเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ยาอยู่ที่อ่าววงเดือนเกาะเสม็ดนะ ยาจะมาทานอาหารที่ร้านนี้เลยค่ะ เป็นของโรงแรมวิมานเสม็ดรีสอร์ทนะคะ แล้วยาก็จะถือโอกาสรีวิวโรงแรม ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะ แต่ว่าเป็นบรรยากาศภายนอกของโรงแรมนะคะ ก็โรงแรมนี้เป็นหนึ่งโรงแรมที่ ยาอยากจะมาพัก ด้วยนะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาพักนั่นเองนะคะ ก็โรงแรมนี้เขาจะไม่มีหาดทรายอยู่หน้า โรงแรมนะคะ ต้องลงไปที่อ่าวเล็กน้อยนะคะ ก็ไม่ไกลมากเนาะ บรรยากาศภายนอกเขาเป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวยาจะพาเพื่อนๆไปชมค่ะ ไปติดตามกันนะคะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราไปอยู่ที่หาดทรายนะคะ แล้วเราหันหน้าสู่ทะเลนะคะ โรงแรมนี้จะอยู่ซ้ายมือสุดของเราเลยค่ะซึ่ง
สวยจังเลยนะตรงเนี้ย
ตั้งเด่นมากๆเลยนะคะ อยู่บนเกาะแห่งนี้ค่ะทุกคน
เหรียญอยู่นี่ ในกระเป๋า
ยาก็จะถ่ายบริเวณภายนอกนะคะ เพราะว่าห้องพักข้างในก็ ยาหาดูทางอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะคะ ก็ได้ประมาณหนึ่งนะคะ เพราะว่าเข้าไปข้างในไม่ได้เนาะ ถ่ายได้โดยรอบนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโดยรอบกันค่ะ อันนี้เขาปรับปรุงใหม่ด้วยนะคะทุกคน สังเกตเห็นว่าสีเนี่ยมันจะสดมากๆนะคะ
เดี๋ยวยาพามาเที่ยวนะคะ อย่ามองข้างหลังนะ ข้างหลังอ้วน หืม หืมเขาลงไปว่ายได้ด้วย ตรงนี้ตอนนั้นเคยมาจับปูกัน โอ้ มีน้องสองคนด้วย ไม่เห็นหรอก มีเปลให้นั่งด้วยอันซิน จริงๆมันเที่ยวเลี่ยงนะ ตรงเนี้ย มีสระว่ายน้ำ
สวยอะสวยกว่าตรงนั้น
ชอบปะ เนี่ย
แต่แพง
ไม่อยากพักที่ริมแบบนี้เลยอ่ะ
แพง มีชิงช้า
อุ้ยมีชิงช้ามีเปลให้นั่งด้วยอ่ะ วิวมันดีอ่ะชอบอันซินไปนั่ง ไปนั่งตรงนั้นหน่อยดิให้หมามานั่งแล้วเธอถ่าย
ก็คลิปนี้นะคะที่ยาทำเนี่ยเพราะว่ายาก็คิดถึงคุณป๊านะคะแล้วก็คิดถึงว่าเราจะไม่ได้เที่ยวทะเลกันอีกนานเลยนะคะจนกว่าคุณป๊าจะเดินทางกลับมาเนาะก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเก่าๆที่ถ่ายเอาไว้นะคะมาทำคลิป แล้วแบบดูแล้วมันมีความสุขมากเลยนะทุกคนมันคิดถึงบรรยากาศตอนที่เราอยู่ริมทะเลไปเดินเล่นกันแบบ พ่อแม่ลูกเนาะมันก็เป็นบรรยากาศความทรงจำของครอบครัวที่น่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ อยากไปทะเลนั่นเองนะคะว่าง่ายๆค่ะ
นี่ถ่ายแบบ slow motion อยู่นะ
ใครจะมองกล้องบ้างสิ
เย้
ใครสิเสียวก้นเงี้ย
ไปเล่นอะไรดีกว่าเยอะ
นั้นหิน เฮ้ยมาแล้วอาหาร ไฮซิน let's go อันซินถ่ายขึ้นมาตรงนี้ก่อน ได้เวลา ไปหาของกิน อาหารที่สั่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินกัน นี่เราได้ชิลๆบรรยากาศ โอ้โหคุณไฮโซ คุณไฮโซทานอะไรคะ ทานผีจิ๋วอยู่ ไม่โยถ่ายหนีเลย
ยัง น้องเขาก็ยังไม่รู้จักเลย
ช่วยบอกเราด้วย
อันนี้คือต้นอะไร
ช่วยบอกบอกเราด้วยเออ
อืม ไหนว่าที่มันสุกอ้าวเจอแล้ว ถามคนที่นี่เขาก็ยังไม่รู้เลยนะคะ
แม่แม่เขา
เพื่อนๆช่วยบอกเราด้วย เห็นวิวไหมทะเล จะมีคาเฟ่
แม่หนูมองแม่เหมือนกับนักท่องเที่ยวยังไงก็ไม่รู้
อ้าว ก็หมามาเป็นนักท่องเที่ยวไง
แม่เอาไป
ทุกครั้งนะคะที่ยาไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปเที่ยวเกาะนะคะ ก็จะมีมุมแบบความสุขล้นๆ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ยาชอบมากๆเลยนะคะ ยาชอบไปเที่ยวทะเลที่สุดเลยนะคะ มากกว่าการที่เราไปเดินเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปเดินเที่ยวเขาเนาะ มันรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะคะ อยากไปแล้วว่าดูภาพแล้วมันแบบทำให้มีความอยากมากๆเลยนะคะ และเมนูแซ่บสุดของวันนี้นะคะ ก็คือปลากระพงนึ่งมะนาวนะคะ ก็หน้าตาน่าทานดีนะคะ
โบ๊ทไปไหนอะ
มาทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้ยาก็ไม่ได้สั่งอะไรหนักๆนะคะ สั่งแบบเบาๆนั่งชิลๆริมทะเลนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันเลยค่ะ
กินได้ยัง เนื้อแม่เหรอ แม่ไปดิ
สีสันมันโอเคนะ แต่ว่ารสชาติมันไม่ค่อยแซ่บ
เฮ้ยทำไมมันพูดพูด
โอ้ยอะไรก็ทำมา มันอยากได้เลย
แม่น่าสงสารสัตว์ แมวหมาจัง น่าสงสารแมวหมา
โดนไฟ เรียกใครอ่ะ ไปตบตาด้วย
โยนได้แค่นี้เองเหรอ โยนไม่เก่งเลยป้าต้องโยนอย่างนี้สิ โยนอย่างนี้นะ แม่หนูเก็บไม้ได้ไหมอ่ะหนูจะเอาไปทำ หนูเนี่ยครูบอกว่า